จะดื้อเพราะอยากให้เธอเข้ามาสนใจ ที่เป็นแบบเนี้ยเพราะเธอรู้ไหม แค่เนี้ยเธอไม่ต้องใจร้าย อยากจะแม้ว่าฉันเป็นของตาย
ชนะนี่ในที่สุดเราก็มาอยู่กับ StepGeek The Next Gen 2021 อย่างเป็นทางการ และนี่คือคนที่คุณคุ้นเคย นี่คือซอเพ
เย้กลับมาแล้วอีกแล้ว <laughs> ทุกครั้งที่มาจากมาคลิปใหม่ก็คือจะเป็นคำว่ากลับมาแล้วทุกครั้งเลย
รอบนี้คุณต้องอยู่กับพี่นานๆเลยบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางคนแบบมาแล้วก็แบบหายไปบ้างหรืออะไรแบบนานๆมาทีอะไรเงี้ยเอาจริงๆเราพูดกันแบบว่าไม่โกหกเลยนะคะเอาแบบ
ใช่ อืม ค่ะ อืม
แมนๆคุยกันไม่มีเงินจ้าง
<laughs> มันก็อย่างว่ามันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงอะไรอย่างนี้
ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงเสมอแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เราค่อนข้างจริงจังนะคะดังนั้น
ใช่
StepGeek The Next Gen ของเราในปีนี้เนี่ยซึ่งเทปที่แล้วเปิดตัวคุณเมย์ไปคุณพระ 100,000 วิว
สวยมาก
สวยไหมเคยเจอตัวจริง
สวยมากสวยมากเคยเจอแล้ว
อยู่แล้วเนาะสำหรับน้องซอเพย์เนี่ยจะเข้ามาก่อนกับคุณเมย์ด้วยซ้ำแล้วก็วันนี้เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขามีของจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็กลายเป็นวงไอดอลที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบกันเนาะวงชื่ออะไรบ้างแนะนำได้เลย
ชื่อฮาบิต้าแลนด์ค่ะก่อนหน้านี้เป็นกานิต้าอย่างที่ทุกคนรู้ไปแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ย้ายวงมาฮาบิต้าค่ะใช่ก็สองวง
อือฮึ ก็ตอนนี้ก็มีเพลงออกมาซึ่งเอ้ยเพลงเราชอบมากเพลงเมื่อกี้คือชื่อเพลงว่าเพล
ชื่อเพลงดื้อค่ะ
งดื้อ
ใช่
ใครอยากดู MV นะบอกเลยว่า คือณดุจเนี่ยเอาจริงเราไม่ได้ bias แบบว่าเขาเรียกนะลำเอียงมาทางซอเพย์เลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่เพลงทำดีแล้วก็ดู MV อะไรก็ทำดีมากๆนะสนุกไหมกับการเป็นไอดอล
ก็เป็นความรู้สึกที่แบบแปลกใหม่ดีเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่แบบว่าเราไม่เคยเจอเลยเส้นทางทางเนี้ยแบบว่าบางครั้งแบบมันมีอะไรที่เราไม่รู้
อือฮึ อืม อือฮึ
อย่างเช่นแบบแฟนคลับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราขนาดนี้หรือว่าการทำงานก็จะเป็นแบบการทำงานในแบบอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่แบบในชีวิตนี้เราคิดว่าแบบอ่ะอย่างการเต้นบนเวทีอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบหนูคิดว่าหนูไกลตัวหนูพอสมควรนะอ่ะสมมติเราเรียนปุ๊บเราก็ไม่มีโอกาสในเรื่องของการแสดงในเรื่องทางนั้นแหละ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วเราก็เหมือนแบบอยู่ๆก็มีโอกาสได้กลับไปทำอีกอะไรเงี้ยเหมือนเติมฝันให้เต็มอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
สนุกนะสนุกนะ
สนุกสนุกมาก
เดี๋ยวเราจะเล่าเดี๋ยวเห็นเสียงลง เดี๋ยวเราจะเล่าวันที่เจอกันก่อนแล้วกันเนาะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอันนี้คือเรื่องบังเอิญมากๆซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยเราเจอจากรูปก่อนซึ่งคนที่ถ่ายรูปคุณมาเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่เขาแชร์มา
หนูจำได้ว่าเป็นรูปชุดนักเรียน
รูปที่เขาแจ้งเกิดคือใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นในงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม
ใช่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น อืม ใช่ใช่
ตอนแรกเนี่ยณดุจก็เห็นแล้วแหละรู้สึกว่า ไอ้เด็กคนนี้มันหน้าตามันแบบ แปลกกว่าเอาตัวแปลกกว่าอาจจะเป็นพวก Pretty MC ทั่วๆไป
อืมอืม
พอ Pretty MC ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมี pattern ที่สวยแบบในรูปแบบของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยคือหน้าเขาแปลกหน่อย เนาะก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยไปกดติดตามไว้ แต่วันต่อมาคุณผู้ชมความบังเอิญมันอยู่ตรงนี้ คุณเมย์ก็ความบังเอิญนะ
อืม
คุณนี่ก็ความบังเอิญนะณดุเนี่ยไปถูกจ้างไปเป็นพิธีกร ของตัวทิกวอช
ทิกวอตกับออโต้บอท
ก็คือเป็นพิธีกรเลยไม่ใช่พิธีกรสิเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
เป็นเหมือนบล็อกเกอร์มาไลฟ์ในงานดีกว่ามา feel ประมาณนี้ใช่
ในวันนั้นขึ้นเวทีด้วยเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ใช่
แล้วคนที่อยู่ในงานวันนั้นเนี่ยนะคะที่เป็นคนที่คอยแบบเป็นอารมณ์แบบพริตตี้ในงาน
เชิญรางวัลใช่ค่ะมอบของมอบดอกไม้อะไรอย่างนี้
ทุกอย่างก็คือเขา คุณผู้ชมลองคิดดูว่าความบังเอิญ
ใช่
มันเกิดขึ้นได้จริงๆคือ
ค่ะ
เรากดติดตามเขาวันเนี้ยอีกวันนึงไปทำงานเจอหน้ากันเลย
ใช่
โลกมันก็จะแบบค่อนข้างกลมเนาะ
แล้วมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีกนะ
นั่นคือ
หนูไลฟ์สดเล่นใน Facebook ส่วนตัวหนู
ใช่ใช่
แล้วพอมาถึงที่งานปุ๊บอยู่ๆพี่ณดุจก็เดินมาทักว่าเอ๊ะเมื่อกี้ไลฟ์สดอยู่นี่หนูก็งงเอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไง
ก็คือเพิ่งกดติดตาม
ใช่ใช่หนูงงมากวันนั้นอ่ะค่ะ
ใช่ไหม Facebook กำลังผลักดันไงว่าอ๋อเพิ่งติดตามใช่ไหม Facebook จะทำให้เราเห็นบ่อยๆก่อนนะสุดท้ายก็เห็นเขาไลฟ์แหละแล้วสุดท้ายก็นั่นแหละก็ได้มาเจอในงานเนาะซอเพย์อยู่กับเรามาปีกว่าๆแล้วจะ2ปีแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า เขายังไม่มีสัญญาเลย
ยังไม่มี
เขาเรียกว่าสัญญากระดาษ
ใช่ สัญญาใจหมดเลย
ทุกอย่างเป็นสัญญาใจคุณผู้ชมคนที่เข้ามาอยู่ในรายการ
ใช่
StepGeek ได้เนี่ยโอเคก็ต้องมีคนรู้จักระดับหนึ่งแล้วหลายๆอย่างมันทำให้รู้ว่าเขาได้พิสูจน์แล้วว่าสัญญาใจอ่ะมันทำให้เราแบบสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้จริงๆนะปีนี้พี่เซ็นสัญญาจริงๆแล้ว
กราบขอบคุณค่ะ
นะก็คือเงินเดือนเนี่ยประมาณ 3,500 อย่าต่อ
เดี๋ยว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 3,500
พี่
เหมาทั้งเดือนเลย3,500
เหมาทั้งปี
โอเคขอบคุณค่ะ3,500ทั้งปีขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้กี่พันก็ต้องเอาละนะ
ถูกต้องค่ะใช่ช่วงนี้โควิดนะ
ช่วงโควิดนะแล้วพอเป็นไอดอลปุ๊บก็คือตอนนั้นน้องเขาเป็นพิธีกรให้เราก่อนก่อนจะเป็นไอดอลด้วยซ้ำแล้วก็พอน้องเขามีโอกาสเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางเราเองก็ต้องให้โอกาสน้องเขาในวันที่ตัวเราเองก็ให้โอกาสน้องเขาไม่ได้ขนาดนี้เช่นกันแต่ปีนี้คุณผู้ชมจะเห็นหน้าน้องเขาจนเบื่อเลยนะคุณจะคิดว่ามีอะไรที่คิดว่าจะทำให้คนดูไม่เบื่อไหม
ก็อาจจะบ้าๆบ้องๆออกๆหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นในส่วนที่ช่องขาดไปก็อาจจะเข้ามาเติมตรงนั้นนะคะสาระก็เดี๋ยวให้พี่ณดุจสอนให้นะคะแต่เรื่องไร้สาระนี่คือมาเต็ม
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
จะบอกน้องเขาพูดเก่งขึ้นเยอะแล้วก็การพูดเนี่ยจะเห็นว่ามีจังหวะมากขึ้นเยอะนะคะนี่คือผลจากการไปเป็นไอดอลมา
ใช่
เหมือนไปฝึกฝนและ train มาอย่างชัดเจนจะเห็นว่าเราไม่มีการพูดทับกันละเมื่อก่อนเราจะพูดชนกันทับกันแต่ตอนนี้เนี่ยจะมีการเว้นจังหวะอย่างชัดเจนมากคือเก่งขึ้นเยอะปรบมือให้เลยนะแต่ต้องบอกกันนะคะว่าในเคสของซอเพย์นี่ก็แฟนคลับเยอะมากหมายถึงว่าในรูปแบบของซอเพย์เองนะไม่ได้เป็นไอริวงฮาบิต้าแต่ว่าในรูปแบบของซอเพย์เองเนี่ยแฟนคลับเยอะมากขนาดคลิปคุณเมย์เนี่ยยังมีคนเขียนเลยว่าอย่างไรก็ซอเพย์ที่หนึ่งในใจ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นะคะใครที่รักซอเพย์เนี่ยเขียนข้างล่างเลยนะว่ายังไงก็ซอเพย์ทั้งใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าคนสวยเนี่ยเต็มช่องของณดุจไปหมด
ใช่เดี๋ยวนี้เขาสวยขึ้นนะสังเกตไหม
คน แม้แต่คนเริ่มไม่สนใจฉันแล้วต่อให้พี่สวยกว่านี้อีก10 เท่าเขาก็ไม่สนใจละงอนดีกว่านะ
อุ้ยยังไงก็รักยังเขาก็รักแม่
เดี๋ยวจริงๆทุกวันนี้คือเวลาเดินอยู่ตามห้างหนูคือต้องเงยหน้าเอา
ทำไมอ่ะ
ให้น้ำตามันไหลย้อนลงไป คือ
อันนี้เขาอะไรเจ็บช้ำระกำใจ
เจ็บช้ำเพราะมันก็โอ้คุณเมย์มานะดุดพักได้โอ้โหเงยหน้าเลย
<laughs> แต่พี่เมย์เขาน่ารักจริงนะสวยจริง
คุณเมย์เนี่ยคือที่สุดของชีวิตณดุดละ
ใช่
อันนี้ซอเพย์รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าที่สุดในชีวิตณดุดละคือ
ชอบมากใครมีเฟซส่วนตัวนะดุด <laughs> พี่เมย์ลงรูปปุ๊บอีก2
<laughs>
นาทีนะดุดแชร์ค่ะใช่
คุณจะไปเผาเขาอย่างนั้นคือเป็นผู้หญิงที่แบบ ต้องคนนี้นะส่วนซอเพย์เองเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมากคือความน่ารักของซอเพย์เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วอย่างที่เราได้บอกกันไปในเทปคุณเมย์นะว่า
ใช่
คนสวยเนี่ยหาไม่ยากเลยแต่ถ้าจะหาคนที่เข้ากันได้ทั้งเรื่องพื้นฐานจิตใจเรื่องอะไรเนี่ยมันก็สำคัญเพราะว่าเรื่องพวกนี้จะทำให้เราเนี่ยกลับไปเขาเรียกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่กลับไปผิดพลาดเหมือนในอดีตอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
รอบนี้ณดุจเชื่อว่าสาวๆของณดุจจะ ทำได้ดีแน่นอน
หนูมีเรื่องจะสารภาพแหละ
ว่าไง
ก็คือก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่ณดุจจะพามาอัดเทปอะค่ะคือหนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูเป็นคนที่พูดไม่เป็นเลยดีกว่าตอนแรกคือเป็นคนพูดไม่เป็นเลยถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆคือจะรู้ว่าแบบว่ากระตุกมากตื่นเต้นมากรวนมากเสียงสั่นด้วยถ้าฟังดีๆค่ะก็อาจจะได้จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะในคลิปหลายๆคลิปต่อๆไปนะคะก็ถ้าฟังรู้สึกหงุดหงิดก็ช่วงแรกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อืม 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 อืมอืม อ๋อนี่คุณดูแบบมีชั้นเชิงกว่าเดิมเยอะมาก
ตอนนี้มีชั้นเชิง
อ๋อมีชั้นเชิงว่ะดีดีนะคะก็สำหรับณดุจเองเนี่ยหลายๆคนก็ยังบอกว่ายังชอบอยู่แต่ว่าการที่มีน้องๆเข้ามาช่วยสาวๆเนี่ยก็ให้ช่องดูสดใสขึ้น เดี๋ยวน่ารักขึ้นคือจริงๆมันเป็นแนวทางของณดุจอยู่แล้วว่าอยากให้ช่องดูสดใสอยากให้ดูน่ารัก แล้วก็อยากให้รู้สึก friendly แล้วก็เราจะช่วยแบบ เขาเรียกว่าสร้างสังคมที่น่ารักขึ้นมาด้วยกัน
ต้องบอกก่อนว่าณดุจไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่ที่ช่องนะส่วนใหญ่อ่านคอมเมนต์จะมีคนบอกว่าเอ๊ะไม่เอาคนนี้จะเอาณดุจคนเดียวอะไรอย่างนี้แต่คือณดุจยังไงไม่ได้ไปไหนนะคะคือเหมือนเรามาแบ่งเบาภาระแหละเพราะว่าทุกวันนี้คือทำงานหนักมากนะคะให้เขาได้แบบพักผ่อนบ้าง
ยังอยู่ อืม อืม ช่วยกัน แต่คอมเมนต์ที่บอกว่าพี่ดุดพักได้ก็ไม่น้อยนะ งอน <laughs> นะไม่หรอกคือจริงๆก็โอเคมีน้องๆเขาถ้าวันหนึ่งน้องๆเขาสามารถยืนด้วยตัวเองได้เนี่ยก็สามารถพักได้มากขึ้นเนาะอ่ะหัวคุณจะแก็บมาหน่อย
<laughs> หน้ากลมเลย
อ่ะอย่างมันเพิ่งไปเมื่อกี้อ่ะอย่างไรก็ตามนะคะยังไงก็ฝากซอเพย์ไว้ด้วยค่ะและนี่คือ StepGeek The Next Gen นะคะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะจริงๆเป็นคนแรกในรอบ7ปีแต่ว่าเป็นการเปิดตัวคนที่2ต่อจากคุณเมย์นั่นเองอย่างเป็นทางการนี่เป็น Official แล้วนะคะรอบหน้าเนี่ยต้องบอกว่าคุณซอเพย์ก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่3เนี่ยเป็นใครใช่ไหมอย่าเพิ่งบอกกันนะ
เราอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อน
เป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนที่3เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเดี๋ยวหนูต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะทำหน้าใหม่
ทำหน้าใหม่
<laughs> ใช่เดี๋ยวคนดูไม่รักอะไรอย่างงี้
ไม่ผมน่ารักนะเป็นคนแบบน่ารักใช่ไหมแล้วก็คุณเมย์เนี่ยเขาให้คำว่าตะมุตะมิเอาไว้
ตะมุตะมิ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะมีซีนช็อตที่เหมือนกับคุณเมย์ให้เราจะซูมหน้าเข้าไปแล้วคุณจงใช้สายตาของคุณนั้นขอคะแนนความรักจากแฟนคลับเดี๋ยวพี่จะออกจากนี่ให้เพราะพี่ไม่ได้น่ารักขนาดนี้อ่ะเตรียมตัวได้5 4 3 2 1ขอคะแนนเลย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็จะพยายามพูดให้เก่งขึ้นนะ
นั่นแหละอุ้ยตกอันนี้จริง
อ๋อเดี๋ยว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 
อันนี้จริง อันนี้จริง เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็ใครที่โดนตกไปเรียบร้อยก็หวังว่าจะรักช่องเรามากขึ้นแล้วกันคอนเซ็ปต์ช่องเราอย่างที่บอกจะไม่มีหยาบคายไม่มีโวยวายไม่มีอะไรทั้งนั้นคือโวยวายสุดในช่องน่าจะเป็นเราเนี่ยแหละแต่ว่า
ว้าย
เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลำลาเพียงนี้นะคะยังไงฝากน้องซอเพย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยอ๋อลืมบอกต้องทิ้งท้ายซอเพย์มาจากอะไรต้องมีคนถามแน่นอน
อันนี้ท่านณดุดเลยค่ะณดุดเป็นคนคิดให้
มันเริ่มจากคือมันเป็นคำถามที่ดีมากมันเริ่มจากว่าวันนั้นเราเจอกันครั้งแรกเลยปะ
ตลาด น่าจะครั้ง
ครั้งที่ 2
ไม่แน่ใจแต่
ไม่เกิน2 ครั้ง
แรกๆเลยอ่ะใช่แรก
แรกๆเลยหมายถึงว่าหลังจากที่เจอในงานทิกวอชตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ติดต่อกันมาตลอดแล้วก็สุดท้ายก็นัดเข้ามาอัดรายการเนาะวันนั้นหลังจากนั้นน้องก็มาอัด อัดมั่งไม่อัดมั่งเล่นกันไปมั่งไม่มีเงินจ้างมั่งอะไรบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายปุ๊บตอนเย็นเราไปตลาดอินดี้กันซึ่งเราไปตลาดอินดี้ดาวคะนองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่แล้วตัวเราเองอ่ะก็เล่นมือถือไปเรื่อยเปื่อยณเวลานั้นนะคะแล้วก็เขามันเป็นตลาดที่หนูคุ้นเคยไงหนูก็จะบอกว่าจะกินที่เนี่ยจะกินเนี่ยจะกินเนี่ยจะกินเนี่ย
คือพ่อค้าแม่ค้ารู้จักณดุดทุกคน
น่าจะทุกคนติดหนี้เขาไว้หมดนะ
ใช่ ใช่
จะบ้าหรือไงล่ะ
<laughs> ไปทีก็แบบอ่ะเดี๋ยวเซ็นไว้ก่อนนะอะไรอย่างงี้อ่ะ
ไม่ใช่คือ เราว่า character เราค่อนข้างชัดอะคนน่าจะจำได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ก็ไปเจอหมูนี่อยากกินอันเนี้ยเนี่ยแล้วคราวนี้ประเด็นคือผู้หญิงคนนี้นะคะคุณผู้ชมจ่ายแทนนดุดทุกร้านพี่มีเงินไหมอ่ะเดี๋ยวหนูจ่ายให้ก่อน ไปซื้อเสื้อไอ้เสื้อตัวนี้สวยอ่ะหนูจ่ายให้ก่อน เจออะไรนะไอติมน้ำอะไรเงี้ยเอ้ยพี่เอาเงินมาหรือเปล่าเอ้ยพี่หยิบไม่สะดวกใช่ไหมไม่เป็นไรหนูจ่ายให้ก่อน
อืม ใช่
ก็เลยโอ้ตอนแรกก็แบบว้าวอะซออะไรเงี้ยแซวกันก่อนโอ้อะซอ
คือไม่ยอมจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครจ่ายเงินให้ไม่ว่าจะแบบเล็กน้อยหรือว่าแบบค่าข้าว20
อืม อือหือ
บาทหรืออะไรเงี้ยบางทีรู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยแบบว่าจะชอบแย่งคนอื่นจ่าย
อืม ไม่แต่ที่คุณจ่ายอ่ะมันของของฉันไง
ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นของของคุณก็อีกเรื่องนึงก็แบบโอ้อะซอแต่ว่า
เออหนูเป็นคนแบบนี้จริงๆกับเพื่อนหนูก็เป็นใช่
เออดีมาก คบเขาเป็นเพื่อนดีมากคราวนี้ปุ๊บไปเรื่อยๆ เขาจ่ายให้ดุดน่าจะครึ่งตลาดอ่ะคุณผู้ชมครึ่งตลาดคือ เสียเงินเป็นพันน่าจะไปเป็นพันอ่ะ แล้วเราก็โอ้สายเปย์ซะด้วยอะไรอย่างงี้สุดท้ายแล้วมันก็เลยเอาคำว่าอะซอ กับคำว่าสายเปย์เนี่ยมารวมกันจริงไม่อยากได้สายเปย์เลยมันดูผิดไวยากรณ์มันดูผิดการออกเสียงสายเพย์
ซอเพย์
อ่ะจริงๆถูกต้องคือซอเพย์เพย์คือจ่ายเงิน
อืม ซอเพย์ใช่
มันไม่ใช่เปย์อ่ะมันคือเพย์
เป็นคู่แข่งกับพร้อมเพย์
มันคือพร้อมเพย์ไม่ใช่พร้อมเปย์อ่ะ
ใช่
ก็เลยเรียกว่าซอเพย์
ซอเพย์
ก็คืออะซอสายเพย์
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อมา
แล้วก็มีคนถามว่าเป็นคนพม่าเหรอ
เยอะมากซอเพย์คือพม่าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคือเราไม่ได้อะไรนะคือก็น่ารักดีแต่ว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยคือแค่เป็นอาซอสายเพย์เท่านั้นเองนะคะก็เลยกลายเป็นชื่อที่
ใช่
ถูกจดจำขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คุณเมย์ไม่มีชื่อในวงการ เนาะ
ใช่ใช่
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะอ่ะว่าคนที่3ที่เราจะมาเนี่ยเขาจะมัดหัวใจคุณได้เหมือนที่ซอเพย์แล้วก็คุณเมย์ทำหรือเปล่านะ แต่ว่าณดุจนี่
มัดไว้ก่อน
ไม่มีใครสนใจฉันละ
เออเขาน้อยใจอ่ะเนี่ยจริงจัง
บ้าแซวเล่นคือจริงๆไม่น้อยใจเลยคือการที่เราเอาคนที่สวยกว่าเรามา มากๆเนี่ยก็จุดประสงค์ก็ชัดเจนอยู่แล้วอยากให้ช่องดูสดใสขึ้นถ้าเกิดทุกคนรักคุณเมย์หรือน้องซอเพย์เหมือนกันหรือรักมากกว่าณดุจในบางมุมหรืออะไรก็ตามแต่ณดุจทำสำเร็จละ ก็คืออยากให้ทุกคนรักนะคะแล้วก็เราจะเดินทางนะคะรอบนี้ในปีนี้ใน StepGeek 2021 แบบจริงจังมากๆหวังว่าทุกคนจะให้การตอบรับที่ดีนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราร่ำลาไปแล้วนี่คือ
ค่ะ
StepGeek Special นั่นเองนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าอ้อก่อนไปคุณโชว์ท่า intro มาค่ะดูหน่อยสิ
อ่ามา
แล้วเดี๋ยวเด็กเก่าอ่ะ อย่าให้เสียชื่อนะ
โอ้ยไปดูของคุณเมย์มาคุณเมย์ทำดีมากเลยอ่ะ
เอาเขาดีทุกอย่างบอกเลยเขาดีทุกอย่าง
ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยลำเอียงเท่าไหร่นะเนี่ยนี่นั่งเฉยๆที่พื้นบ้านเอียงแล้วนะคะ
เขาทำผิดก็ดี <laughs> อ่ะเริ่มได้อย่าให้เสียชื่อศิษย์เก่าพี่นะมา
ตั้งสมาธิก่อนมาหนึ่งสองสามถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินชมมา
เริ่มได้ เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บา ย
จะไม่ดื้ออีกต่อไป I wanna be someone ให้เธอได้ทั้งใจเพราะรักเธอรู้ไหม I wanna be someone.